ไม่คิดว่ากล้อง Nikon ในยุคนี้จะถ่าย Portrait แล้วให้สกินโทนแบบนี้ รูปทั้งหมดมาจาก Nikon Z5II กล้อง Full Frame ในระดับเริ่มต้น แต่สเปคจัดจ้าน คลิปนี้จะเป็นพรีวิวสิ่งที่เราชอบแล้วกัน เพราะเราได้ใช้งานแค่หลักชั่วโมงนิดๆเอง สิ่งที่ชอบมากแบบโนหนึ่งก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วก็คือสกินโทนที่ให้สีดีมาก อันนี้เราใช้โปรไฟล์สีใหม่นะครับ Rich Tone Portrait สีคือใช่ สวยใส ถูกใจสายน้าแล้วรูปทั้งหมดเป็น JPEG แบบจบหลังกล้องเลย Nikon ที่แต่ก่อนเรามองว่าสีสันจะจัดจ้าน มีความอิ่มตัวสูง ไม่ถูกจริตเราสักเท่าไหร่ถ้าต้องเอามาถ่ายคน แล้วเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสจับกล้องค่ายนี้เลยนะครับ เลยติดภาพลักษณ์แบบนั้นมาตลอด แต่พอเจอไฟล์หลังกล้องจาก Nikon Z5 II ไป ก็ลบล้างความคิดนั้นจนสิ้น อีก 2 อย่างที่เราชอบ เราไม่คิดว่าเขาจะใส่มาในกล้อง Full Frame ระดับเริ่มต้นก็คือ 1 SD card 2 สล็อต อันนี้ดีมาก สายรับงานได้ใช้แน่นอน 2 N-RAW พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือไฟล์ RAW ของวิดีโอ คุณภาพไฟล์ที่ได้จะดีกว่าไฟล์ Log ไปอีกขั้น กับกล้อง Full Frame ที่มีค่าตัวอยู่ที่ 60,000 บาทมีทอน ได้ 3 อย่างนี้มาคือคุ้มละ อ๋อ body มีกันสั่นด้วยนะ